และตอนนี้นะครับไอ Donut Dodo มันก็มีแฟนเพจเป็นของตัวเองนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนนะอยากจะพูดคุยนะครับหรือแนะนำอะไรนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กดติดตามด้วยเนาะแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว ARK ทุกคนด้วยนะครับมีกับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะไปทำภารกิจนะครับ กำจัดกีก้านะครับผมเพราะว่ามันมี quest ขึ้นมาแล้วเนาะให้เราต้องทำ quest กำจัดกีก้า เพื่อที่ เราจะได้เอาอานของรู้สึกว่าน่าจะเป็นอานของไททานโนซอรัสใช่ไหม โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปจัดการกับเจ้า กีก้ากันเลยนะครับผม ครั้งนี้ผมว่าผมจะไม่เอา ลูกๆไปด้วยนะครับเพราะผมกลัวแบบลูกๆตายเนาะแล้วเดี๋ยวมันจะเฟลนะครับผม ไม่เอาไปดีกว่านะครับเดี๋ยวไปจัดการด้วยตัวเองเลยนะครับผมไป ตอนแรกกะจะเอาลูกๆไปนะครับผม พ่อคะพ่อไปไหนคะ เดี๋ยวพ่อจะไป ทำเควส กำจัดกีก้าหน่อยอะลูก
แล้วพ่อไม่เอาพี่อเล็กกับพี่เลนี่ไปด้วยเหรอ
พ่อเป็นห่วงพวกเขาน่ะพ่อคิดว่าพ่อน่าจะไม่เอาไปน่ะเดี๋ยวพ่อจะไปลุยคนเดียวเอง นั้นหนูอยู่ที่นี่พ่อก็ฝากดูแลพี่ๆน้องๆด้วยนะในฐานะที่หนูแข็งแกร่งที่สุดในนี้เนาะ
ได้ค่ะพ่อ ไปดีมาดีนะคะพ่อ
โอเคก็ ไปเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกำจัดกีก้ากันดีกว่า ไป ทาเปเจล่าอุ้ยไอ้ดวง <laughs> ดอแตะดอแตะ โอเคครับ ไปเลย ดูแลน้องๆดีๆด้วยนะลูก
ค่ะ
ไป
ทุกคน วันนี้คือวันที่เราจะออกศึก ต่อสู้กับเจ้ากีก้า ขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม ทุกคนสู้ไหม
สู้
ว่าแต่เห็นคุณพ่อบ้างไหมเลนี่
ไม่เห็นเลยอ่ะอเล็ก พอดีเลนี่ก็เข้าไปดูก็พ่อน่าจะยังนอนหลับอยู่แต่อีกสักพักพ่อคงจะตื่นละมั้ง
โอเคงั้นเดี๋ยวรอพ่อก่อน
ทุกคนทุกคนแย่แล้วค่ะแย่แล้วแย่แล้ว
มีอะไรแล้วน้องเอลซ่าตื่นตกใจให้มาเชียว
แย่แล้วค่ะพี่อเล็กคุณพ่อไปทำภารกิจกำจัดกีก้าคนเดียวแล้วค่ะ
ฮะว่าไงนะ โอ้โห อุตส่าห์เตรียมพร้อม
เฮ้ยไอ้นี่คิดไว้แล้วเชียว ว่ามันต้องออกมาเป็นแบบนี้ คุณพ่อน่ะไม่อยากให้เราอ่ะ ไปเสี่ยงอันตรายนะสิอเล็ก
เฮ้ยประจำเลย
แล้วตอนนี้นะครับผมก็เจอเจ้ากีก้านะครับ อยู่ที่เขากิฟฟินนะครับผม โอเค มา ไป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 นี่นี่นี่ยิงยิงยิง ยิงไปยิงไป ยิง แน่ ขึ้นมาไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ไอ้เขาสูงๆเนี่ยกีก้ามันจะขึ้นมาไม่ได้นะก็ยิงสาดไปเลยครับหาปืนแรงๆหน่อยเนาะ นี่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 ยิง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  วิ่งเลยวิ่งเลยกีก้าน้อยเอ๋ย ตัวนี้เป็นตัวผู้ด้วยนะครับผม ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเดี๋ยวส่องก่อนเฮ้ยล่วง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  เฮ้ย เวละงานเขาเฮ้ยมันยังติดอยู่โอ้โหดูเวล90เลยนะเฮ้ยเยอะว่ะยิงไปไม่สนใจครับผม ถึงเวลเยอะเลือดมันก็ไม่ได้เยอะตามนะ <laughs> วิ่งพลาดนะครับโมโหเปล่าโมโหเปล่า โอเคไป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 ยิงเอา ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับ อันนี้ มีแอบนะครับผม มีแอบเหรอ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 เดี๋ยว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 ติดอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ยังติดอยู่ตรงนั้นใช่ไหมกีก้า ไหนโอ้ยกระโดดเลย โอ้โหเกือบแล้วครับผม <laughs> โอเคโอเคโอเคโอ้แน่มันยิงอ่ะเดี๋ยวยิงไอ้พวกนี้ก่อน พวกนี้น่าจะเกะกะพวกอโลซอรัสยิงไป ยิงทิ้งไหมครับ จริงๆก็อยากจะจับนะครับแต่ว่าในเมื่อเรามาทำ quest เนาะก็โอเคไม่เป็นไรเอา นี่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  นั่นแน่ โอเคมา เจ็บ <laughs> กระโดดสูง ไปไหนละ ไปไหนละ เสือนี่แน่นี่แน่เยอะแยะไปหมดแถวนี้ มา อยู่ไหน ไปไหนแล้วอ๋ออยู่นั่นอยู่นั่นนี่ยิง ยิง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  โอเคโอเคโอเคเราจังหวะนี้มันสนใจไอ้กิฟฟอนอยู่นะฮะเฮ้ยเสือ อุ้ยไอ้เสือดำนี่นี่นี่ ยิงยิงยิงไปยิงต่อครับผม น่าจะใกล้จะตายแล้วมั้ง ยิงไปยิงไป ยิงไป ยิงไปครับยิง ตายแน่ตายแน่นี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 ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน อุ้ยโดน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 อุ้ยกี่ก้าวกัดอุ้ยโดน บวกโอ้ยเลือดอยู่เท่าไหร่ 20,000 เนาะ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บวิ่ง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 มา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 จะตาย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  ค้างแบบ โอเคครับผม รอบสองครับผมอันนี้ไม่ใช่เขากีก้าแล้วนะครับเป็นเขา อาเจนแล้วนะฮะเพราะว่าไอตัวเก่าเนาะผมหามันไม่เจอเนาะมันหายไปยังไงก็ไม่รู้งงเหมือนกัน โอเคครับ รอบนี้นะครับก็ เวลน้อยลงกว่าเดิมเนาะโอ้ยทาเปแต่ผมจะอยู่บนหลังทาเปยิงมันแล้วกันเนาะ ไม่ห้าวเหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับ โอ้ดีนะบ้านอยู่ใกล้ๆแถวนั้นไปเก็บของทันนะฮะ ตัวมันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ เพื่อนๆเคยเป็นไหมแบบเคยเจอกีก้าอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ดีมันก็หายไปอะไรเงี้ย ผมจะเป็นบ่อยนะแต่ก่อนเจอเวล150แล้วมันก็หายไปงง โอเคครับผมนี่ผมมาพร้อม RPG นะครับผมเป็นไง เดี๋ยวสอยเลย สอยเลยเดี๋ยวสอยเลยเดี๋ยวใช้ RPG สอยมันเลยตัวนี้เวล20นะครับแต่เลือดก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก90เลยเนาะ โอเคมา ยิงโอ้โหเต็มหน้ากูเลย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเจ็บไหมเนี่ยโอ้โหดูดิโดนตัวเองด้วยนะ <laughs> ฟุ้งฟิ้งเลยทีเดียวเจียว เดี๋ยว เฮ้ยทำไมมันโดนตัวเองวะ โอ้ อันตรายอันตราย เอาใหม่ มาเดี๋ยวลงยิงเลยนะครับผม มาเปิดประเดิมด้วยกัน ยืนนิ่งใช่ไหม โอเค เอาถอนปีกแมงปอออกก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันบินไปทั่วนะครับโอเคยิง นี่ดอกนี้โดนแน่ๆครับผม นี่อีกดอกนึง นั่นนะมันขึ้นมาแล้ว มันไต่เขามาได้เว้ย โดนโอ้ยโดนไปทีนึง วิ่ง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  โอ้โห ไอ้นี่เดี๋ยวนะ ตาเป้ ว้ายหนูบินเฉียวไปเฉียวมาโอ้มาอ๋อดีนะ เฮ้ยโชคดีนะครับผมมันติดหินเนาะโอเคมาอีกรอบมา นิ่งใช่ไหม นี่ เอา M16 สาดเลยนี่ นี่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 เปลี่ยนแม็กอย่างรวดเร็ว RPG ยิง ต้องยิงสูงๆหน่อยปะ อ๋อมันต้องยิงเงยสูงๆหน่อยนี่ยิงโคนหางไปดิโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ มา มานี่มานี่มานี่กีก้ามานี่ ตัวใหญ่มากเลยนะครับผม มามามาดิมาโอ้โห เต็มหน้าอีกแล้วครับผมโอ้มาโอ้ย โอ้ย คือเราเอาลงไม่ได้เลยนะครับถ้าลงเอางัดลงอย่างเงี้ยเรายิงโดนตัวเองนะครับผมระเบิดคานกเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราเอาปืนกลสาดไปแล้วกันเนาะ นี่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 สาดไปสาดไป ยังนี่ยิงต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ยผม นี่อ้าวหัวปักนะ หัวหายไปแล้วเหลือแต่ก้น <laughs> ยิงตูดมัน โอ้โหมันทำได้ไงเนาะหัวใช้หิน <laughs> ชาติที่แล้วเกิดเป็นไส้เดือนหรือเปล่า <laughs> โอเคยิงไปครับผมนั่นแน่มีบินลงไปข้างล่างนะผม มายิงไป ยิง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 นี่ นี่นี่ อีกจ้องหน้าใช่ไหมนั่นแน่หนีหนีเปล่าหนีเปล่า ยิงไปโอ้ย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 กดผิด อ๋อผมลืม พอดีเลยเมื่อกี้กดไปดูโอ้โหลืมรับ quest นะครับลืมรับ quest ฆ่ากีก้านะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะต้องรับ quest ฆ่ากีก้าเนาะเราถึงจะได้ของ เฮ้ยอันนี้ผมรับ quest อะไรอ่ะ ตอนนี้ยังเป็น quest อะไรอยู่ก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเราเอาออกก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรา quest นี่กำจัดกีก้าเลยนะครับ hunt กีก้ากีกาโนซอรัสนะครับผม หรือจิเกโนโตซอรัสนะ <laughs> โอเคมันนี่อยู่นี่มา ยิงนี่เอา M16 สาดเลยครับผมนี่ ยิงต่อ โอเคเดี๋ยวเราลองใช้ RPG ดูเงยสูงๆหน่อยเนี่ยมันอยู่ไกลอยู่เนาะ น่าจะไม่โดนเราเอง ยิงไป โดนไหม โดนไหมล่ะไม่รู้ล่ะโดนมาแล้วก็สาดไปก่อนครับผม โดนหรือเปล่าไม่รู้แต่สาดไปก่อนนี่นี่ สาดไปก่อนสาดไปก่อน โอเค <laughs> เฮ้ย ทำไม แสงสีมันเยอะใช่ไหม ปืน RPG เนาะเพราะว่าผมไปลงดันมานะครับได้สกรีนปืนมาเนาะพอยิงมามันจะกลายเป็นพลุแบบนี้นะดีแหละที่ โอเค เดี๋ยวพอยิงกีก้าล้มเสร็จนะครับจะเอาผู้นี้มาฉลองต่อให้ครับผม ให้มันคุ้มกับที่หามาหน่อยของอ่ะยิงไป ใกล้ตายยัง เหลือ10,000แล้วนะครับผมโอเค เหลือ10,000แล้วก็ปืนกลเลยดีกว่านะครับผมสาดเลยแป๊บเดียว ใกล้แล้วครับผมอยู่บนหลังทาเปแล้วยิงอย่างนี้ก็สบายอยู่เหมือนกันเนาะ โอเค มา ยิงไม้ ไหน นั่นแหละมองหน้ามองหน้ามองโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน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 เจ็บเจ็บโอ้ยโดนทั้งคู่เลยโดนทั้งผมโดนทั้งไอ้นี่เลย ยิง เนี่ยมองหน้ามองหน้านี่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 เต็มหลังเต็มหลัง เต็มเรียบร้อยครับผมว้าวโอ้โหย ทีเล็กโอ้ยทีเล็กทีเล็กจะเอาทีเล็กจะเอายิง
I believe I can fly.
โอ้ยทีเล็กบินได้นะครับผมก็โอ้โหเป็นไงครับผมเมื่อกี้ผมได้นะ อานไททาโนซอรัสนะครับผมไอ้เจ้าไททันนั่นเองนะครับผม โอ้โหได้อานขี่เจ้าไททาโนมาแล้วนะครับว้าว โอเค โอ้โหล้มกีก้าได้แล้วนะครับผม โอ้โห แต่ว่าคลิปการจับไททันน่าจะยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าการจับไททันเนี่ยพอจับปุ๊บแล้วผมก็พอจับปุ๊บแล้วก็ทำอะไรเล็กๆน้อยๆอีกสัก 3-4 คลิปก็จะ เปลี่ยนเป็นซีซั่น2นะครับผมซีซั่น2ก็คือ จะไปเล่นในโหมด hard นะครับที่มันยากขึ้นเนาะซีซั่น3ก็จะกลายเป็นบูตอนเลยนะครับผมว่าบูตอนนี้เพื่อนๆต้องดูผมยาวๆแหละ <laughs> ดูผมยาวๆเลยครับผมเพราะว่ามันยากอยู่เนาะแล้วเวลค่อนข้างยากนะครับคงไปไม่ไหวกับเขาหรอก โอเคครับผมว้าวเป็นไงครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอแคปรูปไว้ก่อนนะครับ รูปนี้สวยอยู่เดี๋ยวกดผิด โอเค เรียบร้อยครับผมแคปรูปไว้แล้วนะครับโอ้ล้ม กีก้าได้แล้วนะครับผมว้าว เพื่อนๆไม่ดราม่านะครับเพราะว่ามันเป็น quest เนาะผมก็จะฆ่าตัวนี้แค่ตัวเดียวแหละครับ ฆ่าแบบนี้เนาะฆ่าเล่นแบบนี้ <laughs> เฮ้ยโอเคครับผมตัวอื่นก็ ไว้ถ้ามี quest เกิดมันมี quest ก็คงต้องทำอีกครับเนาะ ไม่เอาเนาะไม่ดราม่ากันเนาะโอเคผมขอตัวกลับบ้านไข่ทีเล็กเอาไปทำ kibble นะครับผม เฮ้ย ผมว่าผมลืมอะไรป่ะ ผมลืมอะไรสักอย่างอ๋อโอเคผมลืมครับผมลืมจุดพลุฉลอง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจุดพลุฉลองก่อนนะครับผม ถึงว่าล่ะลืมอะไร ฉลองทำ quest เสร็จนะครับผม และอีกอย่างไม่ต้องเอาลูกๆมาเสี่ยงด้วยนะครับผม <laughs> โอเคเอาทาเปมาเสี่ยง โอเคครับเดี๋ยวมาเรามาจุดพลุฉลองกัน ยิงวู้ โอ้ยิง โอเคครับผมโอ้พาเพื่อนๆมาดูพลุสวยๆนะครับผม อ๋อ โอ้โหเป็นไงครับผมป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บโอ้ยเป็นไงโหอย่างสวย โอ้ยิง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  ยิงยิงยิงว้าวสวยไหมเพื่อนๆโอ้โหยิงไป เปลืองหน้าดูครับผมแต่ไม่เป็นไรลงทุนครับผมโอเคครับ เฮ้ยกีก้า ดูปากกีก้านะครับผม <laughs> โอ้ดูตัวเขียวมรกตเลยนะครับผมโอเคในนี้มีอะไรเดี๋ยวเก็บชิปไปแล้วกันเนาะ เอาไปทำอะไรไม่รู้แต่เก็บไว้ก่อนนะครับผมโอเค ก็ไม่ให้เนื้อเสียเปล่าแล้วเดี๋ยวให้ทาเปกินเนื้อกีก้า <laughs> ทาเปโอ้โหโดนกัดไป 2-3 ทีนะครับผมก็ เนาะเหมาะกับการให้เนื้อ กีก้าเป็นที่สุดแล้วครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ โอเคครับหลังจากที่เรากลับมาจากการกำจัดกีก้านะครับก็ได้ กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงลูกๆเนาะเลยไม่ได้เอาลูกๆไปด้วยนะครับผม ไม่อยากเห็นลูกๆตายนะฮะ <laughs> โอเคครับผมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเลนี่ไปทำอะไรตรงนั้น เลนี่ทำอะไรลูกอยู่ตรงนั้น
พ่อคะ เดี๋ยวเอาน้องทาเปไปส่งแล้ว เดี๋ยวมาหาหนูหน่อยนะคะ
อ๋อได้เลยจ้ะลูก แปลกเลย <laughs> เลนี่ไม่ดื้อทำอะไรอยู่ตรงนั้นคนเดียวนะครับผมโอเคไป โอเคเดี๋ยวเราไปหาลูกก่อนนะครับเหมือนลูกจะมีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่า โอเค มาแล้วลูกมีอะไรหรือเปล่าเลนี่
พ่อคะ พ่อเห็นเก้าอี้ไหมคะ พ่อนั่งลงค่ะ
อ่ะ นั่งลงเหรออ่ะได้ แม่มีเตรียมให้เรียบร้อยนะครับผม
พ่อคะ ต่อไปนี้นะคะพ่อ ห้ามไปไหนคนไหนมาไหนคนเดียวนะ เอ้ย บอกว่าจะไปกำจัดกีก้าแล้วไหนบอกว่าจะไปด้วยกัน ทำไมไม่ไปด้วยกันคะพ่อ ทำไมทำตัวแบบเนี้ยแย่มากเลยอ่ะ หนูก็เป็นห่วง เฮ้ย พ่อคะ ทีหลังอย่าทำแบบนี้นะคะ
โอ้โห โอ้โห โอ้บ่นเป็นชุดเลยนะครับผมลูกโอ้โห โดนลูกบ่นนะครับแต่ไม่เป็นไร ทนทนฟังมาครับนี่มันลูกหรือแม่ครับ
ไม่ต้องมาเถียงเลยค่ะพ่อ ต้องฟังนะคะทีหลังอ่ะเอาพวกหนูไปด้วย มันอันตราย
โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยแล้วตอนนี้นะครับ Donut Dodo ก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยล่ะแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1 sub นะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะ ก็วันนี้ก็ต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมดูเป็นไงน่าสำนึกผิดไหมล่ะครับผม <laughs> บ๊ายบาย